อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ
เพ่เพ่
เผ็ด โอ้โห ดูปากนี่ ดูปากสินั่นน่ะ ทำไมปากเป็นงั้นนะลูก
น้ำแดง
อ๋อ น้ำแดง กินน้ำแดงกับ กินไก่เหรอ โอ้โห นั่งข้างล่างก็ไม่ได้นะ
ไฟ อืมไฟ อืม
ความสุขของน้องมีตังนะครับ
อะไรวะ
กินไก่โชว์ดิ กินไก่โชว์ดิ โอเค หั่นเอง วันนี้เราไม่ไปที่ร้านนะครับ เพราะว่ามันคนละฝั่งลูก คนละฝั่ง นั่นมันทางสั่นมีดมันจะไปหั่นได้ไง ของโปรดครับ ของโปรดป่ะลูก
ไม่ใครมา
หืม ทำไมปากเลอะอย่างนั้นน่ะ หืม อร่อยไหม
แกะแกะ นัดแก
น้ำแดง พูดให้มันชัดๆติลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วนะ หืม เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกันแล้วนะ ไปโรงเรียนไหม
ไม่ไปเลย
ทำไมไม่ไปอ่ะ ไปไหม
เปียกเฮ้ย ไปมา
กินไก่ก่อน
แปะ เฮ้ยน้าเดียวอันนี้ เฮ้ยอะไร
อร่อยไหม?